สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยเดินแล้วชนคนอื่นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไหมคะลูก คุณครูเชื่อว่าต้องเคยแน่ๆเลยค่ะ คุณครูก็เคยเหมือนกัน แล้วพอชนแล้วเราต้องทำอย่างไรคะลูก เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
มีอะไรก็จะพยายามสอนเขาเรื่อยๆอะครับ
ใช่เนี่ยค่ะเนี่ยไม่ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ว่ามันน่าจะดีที่สุดกับการสอน
เนาะ สุดท้ายเราก็ต้องลงมือโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขอโทษครับครู
โอ้ยมาโปรดเธอจะมาวิ่งเล่นตัดหน้าผู้ใหญ่แบบนี้ไม่ถูกต้องเลยนะ <laughs> เห็นไหมว่าครูคุยกับคุณน้าเขาอยู่ เอางี้เห็นทีว่าครูเนี่ยจะต้องสอนวิธีการเดินที่ถูกต้องให้กับมาโปรดแล้วนะครับ
ขอบคุณครับครู
ไม่เป็นไรครับ ฝึกกันดูง่ายๆเลยมาโปรดครับอ่ะเนี่ยลองดูเพื่อนสิ เดินช้าลงนิดค้อมตัวลงหน่อย จะดูสวยงามแบบนี้เลยมาโปรด ลองดูนะครับ นอกจากจะดูสวยงามแล้วเนี่ยยังดูเป็นมารยาทที่ดีแบบไทยๆด้วยนะครับ
ขอบคุณครับครู
ครับ ลองไปฝึกดูนะครับ
เห็นไหมคะลูก เวลาเราเดินเราต้องระวังนะคะ เพราะถ้าไม่ระวังก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือชนผู้อื่นได้ แต่ถ้าเราชนแล้วเราต้องกล่าวคำว่า ขอโทษนะคะลูก สำหรับงานมอบหมายวันนี้ ให้เด็กๆจำลองสถานการณ์ การเดินแล้วชนผู้อื่นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะลูก สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะคำศัพท์ท้ายคลิป sorry แปลว่า ขอโทษ